รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นายกฤษดาบุญราช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ขณะนี้ได้มีคำสั่งไปยังปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมวิชาการเกษตร พร้อมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบว่า สอง เรื่อง คือ หนึ่ง ปัจจุบันมีสารธรรมชาติหรือวิธีการอื่นเพื่อทดแทน สาม สารกำจัดศัตรูพืช คือพาราควอต คลอไพริฟอส และไกลโฟเซตหรือไม่ และ สอง พิจารณาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร มีอำนาจตามกฎหมายใดที่จะเพิกถอนการใช้หรือการนำเข้าสารเคมีทั้งสามชนิดหรือไม่ หากมีทั้งสองข้อก็จะใช้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเพิกถอนสารเคมีทั้งสามทันที ส่วนผลการศึกษากรณีที่จะใช้สารทดแทนสารเคมีทั้งสามและใช้เครื่องจักรในการกำจัดวัชพืชพบว่าทำให้ต้นทุนเกษตรสูงขึ้น ส่วนการรณรงค์ให้ยกเลิกการใช้สามสารเคมีนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร แต่ยืนยันว่าในช่วงทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างมากที่สุดสามารถตรวจสอบได้